มะม่วง หลังจากกินข้าวเสร็จ นี่ค่ะ มะม่วง น้ำดอกไม้ มากินกัน นี่ เพื่อนๆมีวิธีปอกมะม่วงยังไงคะยายยอยมีวิธีปอก มะม่วงน้ำดอกไม้ ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิม ผู้ใหญ่ใจดี เป็นลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่มาช่วยอุดหนุน ก็มีของฝากติดไม้ติดมือ หวานมากค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้อ้ายร่วง เพื่อนๆมีวิธีกินยังไงกินอย่างนี้ค่ะ ช้อนตักมันร่วงเนาะ อืม อืม มะม่วงสุกมีประโยชน์นะคะ สำหรับ ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ มีวิตามินซี บอกว่ามันไปทดแทนฮอร์โมนอะไรบางอย่างนี่แหละยายก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์สำหรับผู้หญิง วัยหมดประจำเดือน กินเยอะๆกันนะคะ หวานมาก แต่ละคนมีวิธี ปอกมะม่วงยังไง แต่ยายชอบวิธีนี้มันกินง่ายเลย ใช้มือกิน นี่สุกมากหวานมากเลย ต้องกิน หมดไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อย อีกหนึ่งซี่ บอกแล้ว เดี๋ยว แกนมันค่อยมากินไปละ นี่ <laughs> ตอนแรกจะใช้ช้อนตัก แล้วมันร่วง ใช้มือดีกว่า บางคนก็ชอบกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ เป็นอาหารขึ้นชื่อเลยนะ ของหวานขึ้นชื่อ แต่ยายไม่ค่อยชอบยายว่ามันมีกะทิ แล้วแต่คนชอบนะ ยายกินชอบกินมะม่วงเปล่าๆ แต่ว่า ไม่ใช่คนพิถีพิถัน ไม่ชอบ บางคนก็จะปอกหั่นหั่นเรียงสวยๆในจานนะแต่ยายชอบกินแบบนี้ อร่อยดี อืม เรียบร้อย หายวะ ไปกับตา สามนาทีหมดลูก ไปแล้วนะคะ อืม